Hi hi hi. We are Kibi Boys.
Channel.
Yes. Today
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
we gonna reaction Nona Indonesian girl group.
เออ
Yes, you know. Girl group Indo นะ
เพลง Work
ใหม่ๆว่าเห็นแล้วมีความน่าสนใจ
ด้วยความน่าสนใจมัน
มากๆใช่เห็นแบบคลิปที่คนตัดมาแล้วมันแบบว้าวเนาะ
กายกรรมอ่ะ อืมนี่ก็เลยอยากดูจำอยากลองมา react กันหน่อย
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าชีอยู่ใน 88 Rising ก็คือค่ายที่เลิศมาก
อุ้ยฉันไม่รู้
อยู่ค่ะ
จริงเหรอไม่น่าล่ะทำไมมันเลิศจัง
มีหน้าเราเลยเลิศ
เออ
คือทำอะไรเลิศ
เหมือนจะที่ฟังเพลงเก่าๆอ่ะคือเสียงเพราะ
อืม
แล้วก็ performance ทำถึงมาก
ใช่
ซึ่งตกใจว่าเป็นอินโด
ใช่
มันดู contrast
ใช่ ทำดียิ่งกว่าไทยอีก อุ้ยพูดไปก็
คนละแนวคนละแนว
คือใช่แบบมาดูว่าเป็นยังไง
อ่าคือเหมือนเขาทำแล้วดูอินเตอร์อะไรไง
เออ
เราก็เลยตกใจนิดหน่อย
ใช่
ลองดูเลยไหม
ดูเลย
ไปนะ
เออ
นี่แหละนี่แหละเออ
เออ เออโอ้โอ้โอ้ย
เออ เออเออ วิแรงเลยอ่ะเปิดแรงเลยอ่ะ
สวยคนนี้
เออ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 อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยคนนี้หน้าเหมือนสาวใต้เลยอ่ะ
แกสวยกันหมดเลยว่ะแก
เอ้ย
แกชุดดีมาก
โอ้ยโอ้ยเลิศเลิศ
ชุดดูมีความเป็นแบบอินโดปะมิกมิกอ่ะ
อุ้ยคนนี้หน้าหมวยนะหมวยหมวย
เออเออ เออเออเออ
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเลิศ
เหนื่อยอ่ะเฮ้ย
อุ้ยสะบัดแรงมาก กระเทยมาก
จริงอ้ออ้อ
เอวหักแล้วว่า
แกมีใครเต้นเบาบ้างไม่มีเออ
เอ้ยโอ้โห
เออ เออเออ
โอ้ย
เลิศคนนี้สวยจัง
เนาะหน้าแบบคมอ่ะ
อืม ก็แบบอินโดอินโดแหละ
หน้าคมป๊าด
ว้าว
วู้
เออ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 
เออเปลี่ยนชุดละ เต้นตีนเปล่าเวอร์
Fuck it up, sis, put in that work.
อุ้ยสะบัดแรงมากผมอ่ะ
เออ
Fuck it up, girl, put in that work.
แก
โห สะใจว่ะ
Put in that, put in that, put in that
โอ
เออ
้
Put in that, put in that work.
โอ้
Put in that, put in that work.
แข็งแรงมาก
สวยสวย
อุ้ย
สวยมากเนี่ย So beautiful นะ
โอ้ยสะบัด คนนี้หน้าเหมือนเชอปางเนาะ
จริง สวยกันหมดเลยอ่ะ ผิวแทนอ่ะ
เออ คนซ้ายไม่แทน
อุ้ยอันนี้เพลงอะไรอ่ะ
หรือเป็นอีกเพลง
ไม่รู้เดี๋ยวเรามาเป็นขึ้น stage
MLBB Halftime Show
อ๋อมันหลายเพลง
ใช่
โอเคจะได้ดูหลายๆเพลงอยากดู
ว่า performance สดเป็นไง
มันจริงๆไง
ลองสดหรือเปล่า
เออ โตเตถึงห้องแล้ว
เออ
<laughs>
ชีน่าจะดังในอินโดเนาะ
ดังไหมอ่ะ
น่าจะดัง นี่ได้มางานอะไรอย่างเงี้ยงานใหญ่อยู่นะ
MLBB! How y'all doing tonight?
อุ้ยลองสดค่ะ
You guys ready for this? Here we go.
เออชุดอ่ะ
I'm busy dancing, baby. Will you keep on standing in my light?
เสียงดีมาก
เฮ้ยเพลงเพอมาก
Stop, you
ฉันเคยดู MV เพลงนี้
no closer.
เสียงดี
'Cause it touch like when
เพลงเพราะ
ฉันเคยกดไปดูอยู่
I know that
เออฉันดูที่เป็นเหมือนเป็นฉากแบบชาวเกาะ
ชาวเกาะเป็นชาวเกาะ
เพอมากเลยอ่ะ
How you like that, baby?
คนลุกนะ
เพลงแรกๆมั้งเนาะ
And nobody else won't see me
ฉันว่า T-pop อ่ะเราต้องทำให้ฟังง่ายๆเว้ย ฟังง่ายๆแล้วเพราะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ เนี่ยแบบเนี่ยเขาเพลงเพราะมาก
อืม
I get to look in the eyes when I shoot. Hey, I'm that you, don't test me,
4EVE ไง
เออ 4EVE อ่ะ
4EVE Pixie
ใช่ใช่จะเป็นแบบฟังง่าย
ตอนเนี้ยจะให้สองวงเนี้ย 4EVE Pixie
แล้วบัสล่ะ บัสก็แอบฟังยากนะ
หมายถึงผู้หญิงหมายถึงผู้หญิง เออ
Trust me, I won't
อะไรอ่ะ
gentle if you make me say it a second time.
ถ่ายเรียวเกิน หลุดหลุด
I guess you're
โคตรเพื่อนสาวอ่ะเพื่อนหญิงพลังหญิงอ่ะ
จริง
I know that look, I've seen it Before, and I keep a score. Got you running on
เออลงพื้นตลอด
เออ
Was way too busy playing yourself. Ain't
ตัวแม่อะ
won't see me coming, but I'm coming
อุ้ยลุกไม่ขึ้นเหรอลูกอุ้ยรองเท้าเป็นไร
รองเท้า
<laughs>
เอาตรงนะกล้องไม่ช่วยเลย
เออ
ขออนุญาตโทษตากล้องนะ ใช่ว่าถ่ายไม่ค่อยดี
เออ นี่อะไร
<laughs>
เออโดรนเหรอ สวยคนเนี้ย เป็นแบบ R&B อ่ะ บีทดี
อืม
เนาะ เป็น feel ดนตรี feel ดีอ่ะแล้วเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอินเตอร์ นี่มาละ work
เออฉันแอบเห็นแบบๆนะ
ใช่ปะเพลงนางเป็นภาษาอังกฤษกันหมดเลยอ่ะ
ใช่
เออเลิศ
ฉันแอบเห็น performance นี้นะค่อนข้างตะลึงเลยอ่ะ
หรอ ชีมาทีละคน
มาแล้วดู
ไว้ไว้เออคนเนี้ยแหละเนี่ยแหละ
เออ เอออ่า
เออ
Back up, get your hands blown.
เออมีใส่เสื้อคลุม
Island with a skin tone. All the back, get it back, gotta put in that.
เออ
ยากนะ
Make it hot, backdrop, keep 'em guessing. Big flex, break a neck, cut a check, go invest, that's a given. Your waist trainer, hit the
เออ
เออ เจนนี่กินซีนตลอดเลยอ่ะชอบว่ะ
ฉันชอบชุดคนนี้
เออ
คนนี้หุ่นโมเดลมาก
จริง เออ
โอ้ โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ให้ร้องสดเกินอ่ะร้องไม่เต้นเท่าไหร่อ่ะ
เออ
โอ้โห
เซ็กซี่มาก
อินโดจริงปะ
จริง
อิสลามจริงปะ
โพกหัวหรือเปล่าไม่โพก
ไม่โลกแรงเลย ชีโดนแบนไหมอยากรู้
แรงมาก ชีทำได้ใช่ไหม ทำไปแล้วจะยังไง รุ่นใหม่แล้วแกเป็นรุ่นใหม่
Say my name, top of your lungs, how I make the ground shake. What an earthquake, going so crazy, so loud.
ฉันว่าแบบ
เออ
เออ
ว้าย
เนี่ยอย่างเนี้ยกินซีนตลอด
คนนี้เขาตัวอ่อนที่สุดในวงหรือเปล่า
ซีนใหญ่ตลอดเลย รู้ละ รองเท้าเต้นยาก
ส้นสูงใช่ รองเท้ามีส้นอ่ะ
ใช่ใช่น้องก็เลยไม่ค่อยมั่นคง
แล้วยายคนนี้เป็นส้นเข็มด้วยอ่ะ
ต้นเข็ม
รองเท้าดำอ่ะคนอื่นยังไม่เข็มนะ
โอ้โอ้โอ้ เออ
โอ้เออเออเออเตะกล้องนะลูก
โอ้ย เอาเหอะ
เต้นไม่หยุดเลยอ่ะเพลงนี้ก็เต้นแรงแน่เลยอ่ะ ว่าปะ
จริง
อยู่แล้วมาขนาดนี้
ซิสซิสอะไรนะ
ซิเซิล
ซิสเซอร์
เออยังไง ไปเปลี่ยนรองเท้าหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนรองเท้าเหอะเต้นยากจะตาย
เขาอยากโชว์ความแบบ profess ไง
ไม่ใช่ว่ามันมีแบบที่ใส่แบบ
เมื่อเวทีดูเหมือนจะลื่นๆด้วยเนาะ
เคย ใช่ใช่ชียืนดูไม่มั่นคงเลยอะ
อุ้ยยืนขาเดียวเหรอ
แค่นี้ก็ลำบากอยู่แล้ว อีคนที่ choreograph นะ เอาดิเออเออ
เอ้ย อุ้ย เหมือนเกิร์ลกรุ๊ปฝรั่งเลยอ่ะเพลงอ่ะ
เออ
You see me and knees get weak, we run the beat when we unite. Enemies are watch and freeze. Go straight for the eyes if you know what I mean. So now we got you hooked. Now we rise as one.
เลิศ
เออ
กระเทยดีเนาะ
จริง เยเนี่ยตัวแรง
When I walk in the room, everybody gonna watch us sizzle.
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยท่อนนี้เลิศว่ะ
เลิศ ท่อนฮุกอ่ะ
เฮ้ยเลิศว่ะ
มี MV ไหมเพลงเนี้ย
มีได้เลย เลิศว่ะ เหรอ
เออเออเนี่ย
No middle. That's right, that's right. When I walk in the room, we rise as one.
เอ้ยเอ้ยอะไรเลิศ
Tripping, don't know what they're missing
เราดูประเทศเขาเนี่ยมันจะมีที่นั่งเห็นไหม
แกเพลงเลิศ เออ โอ้
ใช่ว่ามันคงเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับอินโดอ่ะ
จริง
ด้วยวัฒนธรรมเขาด้วยเนาะ แบบ
เซ็กซี่เกินร้อยมาก
เฮ้ยเขาฟิตเหรอ
หุย
เป็นไงล่ะมิชิ
ฟีดเวอร์
มิชิ
Better keep up, I'll defeat ya and delete ya, hide and seek us. So like and that is, don't think ya you can beat us. So now
เอ้ย
เพราะเนาะ
อืม ฉันเพิ่งไปดูรายการที่คนไทยไปร้องที่เกาหลีอ่ะ ที่เป็นเห็นแต่เงาอ่ะ
หรอ
คนอินโดก็เสียงเพอมาก
มันก็ต้องมี
ไม่พอแบบเพอมากๆเลยอ่ะ
Got a crew so hot, no riddles. It's 0 to 100, no middle.
พอมาเห็นวงนี้ก็เลยนึกถึงแบบว่าเออ เขาเสียงเพอกันเยอะเนาะคนอินโดอะไรอย่างงี้ แบบร้องภาษาอังกฤษอ่ะ
เออ
Shut down the ops if they tryna get past me.
ฉันว่าน้องเหนื่อยนะ
เออเหนื่อยละ
มึงดูท่าดิมันจะไม่เหนื่อยอะไรอ่ะ
That's right, when I walk in the room, we rise as one.
โอ้
เออเตะขาอีก
โอ้ย
Got me wild and free. No, I just
เลิศอ่ะ
Doing it like I do.
เหมือนเพลงแบบ
The best team that unite. When I walk in the room, everybody gonna watch me sizzle. Got a crew so hot, no riddles. It's 0 to 100, no middle.
เลิศ
That's right, that's right. When I walk in the room, everybody gonna watch us. R to the I to the S to the E. Gonna shut down the ops if they tryna get past me.
เหมือนเพลงแร็กอ่ะ
We're making this shit go triple. It's 0 to 100, no
เพลง feel เทสเลยอ่ะ
เออ
In the room, we rise as one.
ที่แกชอบอ่ะ
เทสแม็กเรย์
เอออุ้ยถ้าจบก็เลิศอีกแล้ว
เลิศ
รอด
เป็นไงฉันชอบนะ
ให้เลย
เนาะแต่ฉันยังติดรองเท้าอยู่
เออมันน่าบาดเสียวเนาะ
คือน้องดูไม่มั่นคง
น้องน้องส้น
ฉันว่าเป็นเวทีน่าจะลื่นพอสมควร
น้องส้นเข็มอ่ะแบบอุ้ยเก่งแต่เก่งนะเต้นได้ขนาดเนี้ย
จริง ฉันว่าเต้นจริงอ่ะน้องเต้นดี
เนาะ
แต่ขึ้น stage รองเท้ามันอาจจะแบบ
ถ้าเป็นผ้าใบน่าจะแบบ สะบัดบิดเหวี่ยงเลยนะ
เออ
อืม
มีคนดูไหมเนี่ย คลิปเนี้ย
มีใครเป็นแฟนคลับบ้างเมนกันบอกหน่อยนะ
บอกกันได้นะจ๊ะ เราจะ react ประมาณนี้แหละถ้า
เออ ถ้า feedback ดีเดี๋ยวเราก็จะกลับมาอีก
request กันได้ ถ้ามีคนดูเนาะ
เออ
เราก็ไม่อยากพูดคนเดียว
เราก็ชอบอยู่มันกระเทยดี
เออเราชอบเราชอบ
ๆโอเคไว้เจอกัน
นะจ๊ะ
ฝากติดตามคลิปอื่นๆของเราด้วยนะ บ๊ายบาย
นี่มันจะพูดภาษาอังกฤษ